Why?
กล้วยเหรอ
Yes?
อ่าประเมินสิ คะ
Again, again, again กล้วย
again
Say again.
กล้วย
Koi. Koi.
again please พี่เปรม again please
Again please กล้วย
Koi.
กล้วย
ให้ไหมให้คะแนนประเมินด้วยค่ะ ประเมินให้ teacher ด้วย ถ้าผ่านอย่างนี้เลยลูกเออถ้าไม่ผ่านก็อย่างนี้กลางๆแบบ
Apple.
พี่ให้สองแต้มเลย
นี้
Apple.
อ่า
Apple
Apple
Apple.
Apple
พี่ทีมออกเสียงค่ะ Apple ค่ะ
Thai.
Apple
Apple
And in Thai?
อือหือ
Apple
Perfect. Apple.
อือหือ
Next one. Um, make easy one.
กล้วย
ออกเสียงยัง
กล้วย
กล้วย
อันฟิวออกเสียงยัง
Peach.
พีช
ชูด้วยลูก peach
Thai.
Peach
ลูกพีช
Peach Peach
ลูกพีช
Peach. Same.
Peach
same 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 แปลว่าเหมือนกันนะลูก อือหือ
Good.
กล้วย
อ่า ต่อเลยลูก
Guava.
ว้าว
Guava.
ว้าว
V, V, guava.
ว้าว
วะวะลูกวะ
ว้าว ว้าว
วะ guava
Guava.
อ่ะ
ว้าว
Thai.
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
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 พี่ทีมออกเสียงยังครับ พี่ยังออกเสียงยัง
กล้วย
มีหัวหอมใหญ่ไหม
ออกเสียงยังคะ
Potato.
Potato
เออ ดังๆลูก
Potato.
Potato
potato ดังๆลูก
In Thai.
มันฝรั่งมันฝรั่ง
มัน
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
มันฝรั่งดัง ๆ ลูกดังๆ
Okay, good.
มันฝรั่ง
แมนฝรั่ง
All right. Make it easy for me. Coconut.
Coconut
Coconut.
อันฟิวขยับปากก่อน
Thai.
มะพร้าว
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 ประเมินประเมินคะแนนให้อาจารย์ให้ teacher ค่ะ อ่า ไม่เป็นไรพี่ของ
อยากให้ teacher พูดกล้วย
ของ ของ
Olive.
Orange
ออกเสียงกัดปากลิ้นที่ปากล่างลูก
Olive.
Orange
กัดลิ้นที่ปากล่างค่ะ
Thai.
มะละกอ
บอเช่
Ko.
ออกเสียงค่ะ
Mako.
มะละกอ
Mako.
ครับ เออ เจอแล้วลูกเดี๋ยวครูไก่ทำให้ลูก
มะกอก
Mako.
ผ่านไหมลูกผ่านไหมให้คุณครูผ่านไหมอ่า ทีมออกยางออกเสียงยางทีมน่ะ
Almond.
อ๋อ
ดังๆ ลูกดังๆ
Almond.
Almond
Thai.
แอลมอน
แอลมอน
Almond. Almond.
แอลมอน same same same
Almond.
ผ่านไหมผ่านไหม
Tell him that's why I'm selecting the easy ones.
เออ
Um, pineapple.
ไป
Pineapple
Pineapple.
pineapple
In Thai.
สับปะรด
What?
สับปะรด
สับปะรด
เออ
สับปะรด
เดี๋ยวรับหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูก อีกสองสามนาทีลูก
Papaya.
Papaya
Papaya.
พี่ทีมบอกเสียงดังๆ
Papaya
Thai.
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอมะละกอ
มะละกอ
มือติ๊ก
Grape.
Grape
Grape
อ่าอันฟิวออกเสียงค่ะ
Grape
Thai.
อันฟิ
องุ่
ว
นองุ่น
Angon.
องุ่น
ปอเช่ดังๆปอเช่ดังๆ
Angon.
องุ่น
Angon.
องุ่น
องุ่น
Angon.
องุ่น
Angon.
องุ่น
องุ่น
Okay.
อ่า one by one
Plum.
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 อ่ะพี่เป๊ปออกเสียงคนเดียว
Thai.
ลูก
สาม
ลูก
พี่เป๊ปออกเสียง
Huh?
same same
Lupang.
Same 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 same.
Right.
ปอเช่ปอเช่อยู่ ที่บ้านก่อน
All right. How about uh,
ซื้อให้มาก ล้วย
monkey apple?
มัน
Monkey apple.
Monkey apple.
Monkey apple.
Thai?
อะไรวะ
อะไรอะ
Thai?
อะไรอะ
ลูกกวาด
พุทรา
เอ้ยพุทรา
พุทราลูกพุทรา
พุทรา พุทราพุทรา
Putsa?
พุทรา
Putsa?
ประเมินเลยประเมิน
กล้วยเป็นกล้วย
บอก teacher ดี
Fail, fail.
Okay, rose apple.
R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 ose
มีตัวรอเรือลูกรอเรือออกเสียงไงคะรอเรือ
Rose.
rose ลูก
apple.
rose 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 rose
Rose apple.
อือหือ
Thai.
ชมพู่
Shampoo.
ชมพู่
Shampoo.
ชมพู่
Shampoo.
ชมพู่อะไรก็แชมพูแชมพู
Shampoo. Shampoo.
ฮัลโหล
Right. Mango.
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 ดังๆพี่พี่ปอเช่ไม่ออกเสียงเหรอ
Mango.
Thai.
คะ เสร็จยัง
มะม่วง
อ่า
มะม่วง
วันนี้เขียนเก่งก็ต้องออกเสียงเก่งด้วยสิลูก
Mamua. Mamua.
มะม่วง มะม่วง
Mamua.
ไม่ใช่มามั่วนะลูก
มะม่วง
เอ้ยข้างหน้าพูดสีสิ
จำอีกเหรอ
อยากให้ teacher เขียนอ่ะ อยากให้ teacher เขียน
เออครั้งหน้าลูกครั้งหน้า
Okay.
teacher กำลัง
Lime.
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 Thai.
มะนาว
Manao.
มะนาว
Manao.
แม่ไก่มีหัว
มะนาว
Manao.
หอมใหญ่ไหมเนี่ยเนี่ย
มะนาว
วันนี้เราเลือกหมวดหมวดอะไรลูก
Manao. Manao.
ผลไม้มันมีผักด้วยนะ
ไม่ไอ้นั่นมันอยู่หมวดผัก
เนี่ยผักมันก็มีป่นน่ะ
Okay.
มีเออบางบางอย่าง
มะกอกก็ผัก
แต่ไม่มีลูกแต่ไม่มี
Apricot.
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 Thai.
อะไรอ่ะ
Thai. In Thai.
เขาบอกว่าไทยก็ถามว่าในภาษาไทยล่ะ in Thai เราก็ต้องพูดภาษาไทยสิลูก
ไม่มองไม่เห็นมองมือบังมือบังมือบัง
มองไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็น อ่ะ
In Thai.
your your finger อ่า
Oh, sorry. In Thai.
บวย
Muan.
บวย
บวย
Muat.
บวย
Muat.
มวย มวย บวยบวย
Strawberry.
สตรอเบอรี่
Strawberry.
อันคือสอนคุณครูเก่งสิลูก
Strawberry.
สตรอเบอรี่
ดัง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 
Thai.
สตรอเบ อรี่
Same same same
Sato.
Same same
same same
Strawberry.
same same.
Oh, okay. All right.
อ่าฮะเดี๋ยวกูก็จะไปเอากล้องไปจับปากคนนั้นนะเนี่ย
กล้วย
Yes.
อ่า one by one ทีเนี้ย
Sweet potato.
Sweet potato.
Sweet potato.
ไหนพูดสิ
Sweet potato.
Sweet,
sweet ดิ
sweet potato.
sweet potato
Sweet potato.
Sweet.
อ่ะลูก
And in
Sweet sweet
Thai?
มันเทศ
มันเทศมันเทศ
มันเทศ
Mange.
มันเทศ
มันเทศ
Mange.
มันเกมมันเกม
ไกโด
โอเค
Banana.
Raisins.
Raisin.
Raisins.
Raisin.
And in Thai?
ลูกเกด
Luke.
ลูกเกด
Luke.
อ่า
ลูกเกด
อ่า ทีนี้อ่ะเตรียมตัวคำถามชิงรางวัลอันนี้ the the last one the last and check one by one นะ Who is the the best you select the one person โอเค
Okay, all right. Make it easy, make it difficult.
อ่าฮะ
เฮ้ย ทีมไม่แกะออกทำไม
อันนี้จะเป็นรอบประกวดแล้วนะ
แล้วไกลน้องแกะออก
เอาเอา
เอาเอาขยับแขนได้ด้วยอ่ะอย่าบอกนะว่าทีมตายแล้ว
ทีมไม่แกะออกทำไมเดี๋ยวแขนมันไม่ตรง
แกแกออกเองเหรอลูก
Water chestnut.
อ้าว เจอของหนักอ่ะฟัง
What?
พี่เปม
Water chestnut.
Water chest
Water chestnut.
อ่า one by one ทีละคน เดี๋ยวจะให้เลือกหนึ่งคนที่ดี
Water chestnut.
มองไม่เห็น
อ่ะพี่กิงบัว
Water chestnut.
อ่ะกิงบัวออกเสียง
Oh, easy. Water chestnut.
Water chestnut
ดังๆ
Water chestnut.
Water
มีแรงกว่านี้อีกไหม
chestnut
ใช่เป็น
ให้พูดเลยลูกผู้ไกลกำลังจะดูว่าตอนนี้คือให้คุณดูเขาคัดเลือกมาหนึ่งคนที่ออกเสียงดีที่สุด อ่ะ
Water chestnut.
Water chestnut.
Good. Water chestnut.
อ่ะ
Water Water
Chest.
Water chestnut.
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 Water chestnut.
Water chestnut
Water chestnut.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 
ดังๆลูกดังๆ
Water chestnut.
โอ้โหเสียงดีเว้ย
Water chestnut.
Chestnut.
อ้าวเร็วๆเอาเสียงดีๆ
Chestnut. Water chestnut.
พูดเลยลูก
Water chestnut.
Water chestnut อ่ะไม่ได้กลับบ้านนะเร็วๆ สุดท้ายแล้วลูก
ตอนนี้
Okay.
งงเว้ย
Water,
Water
water chestnut.
water
Water chestnut.
นานเห็นไหมอ่ะลูก
Very good. Water chestnut.
ยังไงอ่ะ
Water chestnut.
อันฟิลฟัง
These two.
Water chestnut โอเค
These two are the winners.
อ่ะ who win
Two.
Two win นะเลือกแล้ว กิ่งบัวตกเลยนะรอบนี้ โอเค.